สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นการเลี่ยมรูปภาพนะครับ ได้ทั้งรูปภาพแบบปกติแล้วก็รูปภาพแบบเลนนะครับ ในกรณีรูปภาพแบบมาเปล่าๆไม่ได้มีการประกบอะคริลิกหรือว่าประกบกระจกมานะครับ นี่ครับเป็นรูปภาพดุ้นๆเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีการเลี่ยมเป็นลูกค้าจะให้เลี่ยมเป็นงานแบบเลนโบราณนะครับ ก็มันก็ไปแนวเดียวกับการเลี่ยมรูปภาพ ปกตินั่นแหละครับ แต่ว่ากระจกกระจกหน้ามันจะต่างกันแค่นั้นเอง มาดูเจ้าแผ่นอะคริลิกสีมุกนะครับ สีโกโก้พวกนี้มันจะมีสองด้านนะครับเพื่อน ด้านหนึ่งมันจะเป็นด้านออกสี ไม่ค่อยสดใส ด้านหนึ่งจะสดใสเนี่ยครับ เพื่อนสังเกตดูด้านที่ที่ใช้งานเขาจะเป็นแผ่นเรียบเนี่ยครับ ไม่มีการเขียนอะไรนอกจากคำว่า ด้านใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังมันจะมีพวกโลโก้บริษัทหรือยี่ห้อของอะคริลิกนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยคือด้านหลังนะครับ สีมันจะด้านต่างกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูให้เราเลือกใช้นะครับด้านหน้านะครับ ไว้เป็น ด้านหน้าของชิ้นงานของเรานั่นเอง ส่วนด้านหลังเราก็อาจจะประกบเอาหลังชนกันก็ได้นะครับ แผ่นพวกนี้มันจะทำมาแค่สองมิลนะครับเพื่อน ส่วนการเลี่ยมลักษณะนี้ผมจะต้องให้แกนประมาณสามมิลนะครับ ถึงจะดูสวยนะครับ งานตัวนี้ผมเลยใช้นะครับแกนดำทึบหนึ่งมิลมาประกบประกบเข้ากับด้านหลัง เห็นไหมครับเพื่อน แกนดำทึบประกบเข้ากับสีโกโก้เมื่อกี้นะครับ สีโกโก้สองมิล แกนดำทึบหนึ่งมิลก็เป็นสามมิลนะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาพอดีสวยเลยนะครับ ส่วนบางท่านก็จะใช้แผ่นโกโก้สองแผ่นนะครับ ประกบเอาด้านหลังประกบเข้าหากันก็จะเป็นสี่มิลครับ อย่างนั้นก็ได้นะครับเพื่อน อันนี้ผมจะเพิ่มความเข้มขลังให้ลูกค้านะครับ ออกแนวโกโก้ดำนะครับ นี่ ส่วนเทคนิคการประกบก็ผมก็ลงเอาไว้ทุกคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำตามแบบฉบับได้เลยนะครับ <coughs> เริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆประกบเสร็จนะครับ เราใช้รูปภาพนะครับ ที่เราจะทำนะครับ ลงมาวาดนะครับ สัดส่วนให้พอดีตรงนะครับ เพื่อนๆเผื่ออะคริลิกที่ทำแกนไม่ต้องเผื่อไว้เยอะนะครับทำรูปภาพ เผื่อไว้สัก หกเจ็ด มิลก็พอนะครับ ห่างจากรูปภาพ หกเจ็ด มิลก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับวาดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เหมือนเดิมวาดชิดๆนะครับ เหมือนเราวาดเข้าแกนปกตินะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปฉลุออกนะครับ ฉลุออกแล้วก็เพื่อนๆก็ตะไบให้ได้คมได้สันได้เหลี่ยมให้มันพอดีนะครับ หลวมหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ พอเรามาขัดตะไบเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมทาน้ำยา ประสานอะคริลิกที่แกนกลางนะครับเพื่อนเราต้องเก็บความเนียนจุดนี้นะครับและป้องกันการรั่วซึมต่างๆนะครับเป็นการ safety นะครับ นะครับใช้พู่กันจุ่มน้ำยาประสานอะคริลิกที่เราแบ่งใส่ขวดไว้นะครับแล้วก็มาทาทาอย่างเงี้ยครับ ทาเพื่อให้เขา ซีลทุกอย่างนะครับพอเราประกบแผ่นมาแล้วนะครับ นี่ครับ <coughs> ทาไปเลยไม่ต้องขัดกระดาษทรายหรือปัดเงาอะไรนะครับทาเสร็จก็ ปล่อยให้แห้งนะครับ ครับอันนี้ขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับอันนี้คือง่ายๆปกติไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ เราได้แกนสามมิลนะครับสอง สองสี two-tone นะครับเป็นไงครับเข้มขลังละ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวเจ้าตัวกดรูปนะครับ เจ้าตัวกดรูปมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราใช้อะคริลิก อะคริลิกหนึ่งมิลเรานะครับนะครับมาเป็นตัวกดรูปนะครับโดยการใช้แกนที่เราฉลุเสร็จแล้วนะครับวาดวงในนะครับเพื่อน ใช้ดินสอ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับวาดวงในอย่างนี้นะครับ วาดชิดๆเลยนะครับ วาดชิดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปตัดให้มันให้มันสามารถเข้าได้พอดีนะครับเดี๋ยวเรา mark หน่อยว่า อันไหนเป็นของอันไหนนะครับนี่ครับ ถ้าทำอันเดียวก็ไม่ต้อง mark แล้วนะครับเพื่อน อันนี้มันมีนะครับสองรูป ไหมครับ นี่ครับ อ่าเสร็จแล้วเราจะไปตัดให้มันเข้าได้พอดีอย่าให้หลวมนะครับ ให้มันสามารถเข้าได้ให้มันสามารถกดรูปภาพได้นั่นเองนะครับ นี่ mark ไว้ให้เรารู้ว่าแผ่นไหนเป็นของแกนไหนนั่นเองนะครับไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อน เอา นี่ครับแผ่นหนึ่งมิลนะครับอย่าใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับให้ใช้หนึ่งมิลเต็มนะครับ มันจะยืดอายุการใช้งานนะครับเพราะมันจะเป็นตัวกดรูปภาพข้างในนั่นเอง เรามาดูฝาหลังกันเลยนะครับฝาหลังที่จะเดินน้ำยาคู่กับเจ้าสีดำเนี่ยครับ เราจะใช้ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีแกนสายเอ่ออะคริลิกสาย หนึ่งจุดห้า มิลเพื่อนๆก็เลือกเอ่อเจ้าตัวหนึ่งมิลที่มันหนาๆหน่อยนะกันนะครับเพื่อน ตัวหนาๆนะอย่าเอาบางนะครับเดี๋ยวมันจะยุบลงมันจะเกิดปัญหานะครับ ผมจะใช้ หนึ่งจุดห้า มิลตลอดนะครับเวลาการเข้าประกบ เจ้าตัวฝาหลังเรียบนะครับผมจะใช้ หนึ่งจุดห้า ตลอดเลยครับเพื่อนสั่งมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาเทียบกับแกนเราแล้วก็วาดให้พอดีแกนนะครับเล็กกว่าแกนหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะ สองอันวาดสองอันเลย นี่คือขั้นตอนที่สามนะครับ <coughs> ให้ใช้ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเพื่อนมันจะแข็งแรงเวลาลูกค้าเขาเอาไปใช้งานจริงๆโดนความร้อนของร่างกายจะไม่ทำให้แผ่นฝาหลังยุบนั่นเองนะครับมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ทนทานต่อการกระแทกนะครับเพื่อน ได้แล้ว เราก็ไปฉลุออกมาเก็บไว้นะครับนี่คือฝาหลัง นี่โอเค <coughs> เสร็จแล้วนะครับ เราได้แล้วนะครับตัวกดรูปภาพนะครับตัวกดรูปภาพสองอันเห็นไหมฮะลองมาเทียบดูเพื่อนๆทำเข้าไม่ได้เพื่อนๆก็ไปตะไบค่อยๆตะไบไล่นะครับให้มันเข้าได้แบบพอหนืดๆฟิตๆนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ลอง test ดูก่อนนะครับ ลอง test ดู test เข้าได้นะครับแน่นนะครับ กะว่าให้มันกดรูปแล้วมันอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่เราจะใช้ตัวกดภาพตัวนี้กดช่วยนะครับ เห็นไหมฮะ ทำให้มันพอดีนะครับตัวไหนมันเหลื่อมเพื่อนๆอย่าให้มันโก่งนะ เวลากดไปมันต้องพอดีนะครับ พอเทสเสร็จแล้วถอดออกก่อนอถอดวางไว้ก่อน ให้จำให้ได้นะครับว่าอันไหนเป็นของแกนไหนฝาไหนเป็นของแกนไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินฝาหลังกันก่อนนะครับไอ้เจ้าอะคริลิก หนึ่งจุดห้า มิลที่เราเลื่อยเมื่อกี้เนี่ยฮะ นี่ครับเริ่มต้นเลยนะครับเราจะใช้วิธีการเวียนเทียนหรือเพื่อนๆมีวิธี ในที่ถนัดก็เลือกเอาตามสบายใจเลยนะครับ มีแค่แกนกับฝาหลังนะครับรูปภาพอย่าอย่าเพิ่งมาเกี่ยวตอนนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะเดิน เวียนเทียนให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้แบบง่ายๆครับง่ายๆก็คือ ฉีดลงไปแอมแปะหนึ่งก่อนหยดเดียวเห็นไหมฮะ หยดเดียวเล็กๆแล้วก็หนีเบาๆไปเรื่อยๆของเรานะครับ ทำไปสบายๆครับเพื่อนๆวิธีนี้มันไม่ยุ่งยากอะไรครับถ้านิ้วโป้ว่างตอนนี้ก็กดไล่ตูดช่วยด้วยก็ดีนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ แล้วก็หนีไปเรื่อยน้ำยาเขาก็จะวิ่งไปหาใบมีดตัวนำนั่นเองนะครับไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนฝึกฝึกไปเดี๋ยวมันก็จะคล่องเองนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็หนีบตามตูดไปเรื่อยครับเดี๋ยวน้ำยาเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆเราก็หนีบตามตูดไปเรื่อยครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ มีหลากหลายวิธีนะครับเพื่อนๆก็เลือกเลือกฝึกวิธีใดวิธีหนึ่งให้มันเก่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนวิธีทำไปหลากหลายเราจะได้รอบรู้วิธีการ เผื่อบางเหตุการณ์มันต้องใช้วิธีนู่นนี่นั่นเงี้ยครับมันไม่มีอะไรที่มันเสมอไปแล้วครับเพื่อน นะ หลุดหลุดไม่เป็นไรเพราะว่าเราลองไม้มีดดักรออยู่แล้ว ชีทไหม เนี่ยครับ ค่อยๆหนีบไล่ไปครับค่อยๆหนีบไล่ไป หนีบแบบสบายๆเพราะว่ามันไม่มีชิ้นงานอยู่ในแกนอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ทำให้มันสวยไป ครับก็ค่อยไล่ไปอย่างเงี้ยครับ พึบ นี่ครับ ใกล้แล้วนะครับเกือบถึงจุดจบ ฉีดตึ๊บเต็มแล้วครับเต็มดึงออกนะครับ แล้วก็หนีบใช้ตัวหนีบปล่อยตัวหนีบเบาๆนะครับก็เพื่อนๆก็ลองเลือกตัวหนีบที่มันตัวอ่อนๆนะครับมันจะมีตัวไหนอ่อนๆเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ แล้วก็ปล่อยไว้แห้งนะครับประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวมาเดินอีกอันนึงนะครับ ก็เดินสไตล์เดิมของเรานั่นแหละครับเวียนเทียนไปเลย นะครับ ฝาหลัง หนึ่งจุดห้า มิลนะครับรับประกันความทนทานนะครับสำหรับงาน งานหลังเรียบงานรูปภาพหรือว่าเรียนโบราณหลังเรียบนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลช่วยคุณได้ครับ นี่ครับปล่อยนิดนึงไปก่อนนะครับ แล้วก็หนีไป นะครับ หนีไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ ปล่อยหนีบ แล้วก็เลื่อน เนี่ยครับ เอาสบายสบายเพื่อนๆไปก่อนนะครับลักษณะนี้ มัน เดินค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้ามีองค์พระอยู่ข้างในนะครับในกรณีเพื่อนๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังกว่านี้นะครับ นะครับ เพราะงานรูปภาพนะครับถ้าเกิดช่วงเดินฝาหน้าเพื่อนๆอย่าพลาดนะครับเพราะว่ารูปภาพบางรูปโดนน้ำยาประสานอะคริลิกไม่ได้เลยนะครับ น้ำยาเขาจะเข้าไปทำให้ภาพนี่สีหลุด ลายหมดเลยแล้วครับไม่เห็นหน้าหลวงพ่อเลยนะครับ แต่บางอันก็ไม่เป็นไรมันอยู่ที่การรูปที่เขาล้างมานะครับว่ามันเป็น ล้างขั้นตอนไหนอะไรไงนะครับแต่ละรูปมันไม่เหมือนกันนะครับ บางอันแค่โดนน้ำยาพึบเดียวนะครับหลวงพ่อหายไปไหนไม่รู้เลยครับ นี่โอเคครับ จบแล้ว ก็กดหนีบเบาๆตามปกติ อันนี้ง่ายๆครับฝาหลังเพื่อนๆก็เดินได้อยู่แล้วนะครับ นี่จุดยากจริงๆมันมาอยู่ฝาหน้านะครับเพื่อน ขอบอกเลย <coughs> อ่าเสร็จขั้นตอนนี้ต่อไปเราก็เอารูปมาประกอบนะครับ เราเดินฝาหลังเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เป่าทำความสะอาดให้ดี เราจะใช้รูปนะครับเอาด้านหลังเขาเข้าก่อนนะครับ เพิ่มใส่ลงไปปกติ แล้วเจ้าตัวอะคริลิกหนึ่งมิลคือตัวกดรูปที่เราทำไว้ เบื้องต้นเห็นไหมฮะ เช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับที่เรากดเทสเมื่อกี้นะฮะกดลงไป นะครับกดลงไปเลย กดไปแล้วประคองช่วยนะครับ นี่ครับแค่นี้เอง ให้มันเข้าได้พอดีนะครับอย่าให้มันโก่งนะครับ ถ้ามันโก่งเดี๋ยวใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันจะลานนะครับ เห็นไหมครับ รูปก็จะ แน่นนะครับ ไม่มีหลุดครับ ใช้กันยาวๆเลยครับเพื่อน นี่ครับ อีกอันนึงก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ใส่รูปไปแล้วก็กดเจ้าตัวกระจกกดรูปที่เราทำไว้เบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลี่ยมงานปกตินะครับ ที่ไม่ใช่งานเลนนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็กด กดฝามาแล้วก็เดินฝาหน้าได้เลย ก็คือจบเลยนะครับ นั่นคือจบเลย นั่นคือการเลี่ยมรูปอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปคือเพื่อนๆจะได้เห็นการเลี่ยมเป็นแบบฝาเลนนะครับ ฝาเลนมันก็จะยากนะครับ ถ้าฝากดกระจกเพื่อนๆจับแม่พิมพ์บล็อกตัวผู้ตัวเมียมากดปึ้ง แล้วก็มาเดินน้ำยาก็คือจบหลังเรียบหน้านูน จบแล้วใช่ไหมฮะ แต่นี่จะเป็นงานเลนนะครับ มาดูกัน เพื่อนก็วัดนะครับ วัดระยะ นะครับ ให้มันเหลือขอบ ขอบทุกขอบนะประมาณห้ามิลนะครับ เห็นไหมฮะ ห้า ห้า ด้านข้างกับห้า ด้านบนกับห้า มันจะได้รูปแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คืองานเลนนะครับ งานเลน งานเลนรูปภาพโบราณ ว่างั้นเถอะ เห็นไหมครับ ตัวบนผมจะ slope ไว้รอเลยนะครับ เห็นไหม slope เป็นแนวเอียงอย่างนี้นะครับ มันจะได้ง่ายต่อขั้นตอน ข้างหน้านะครับ ครับ slope เสร็จขัดกระดาษทรายนะครับ ขัดกระดาษทรายแล้วก็ไปปัดเงา เฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะครับเนี่ยจุด slope เนี่ยไอจุดบนเนี่ยนะครับ นี่มันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ มันมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ งานเลน เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปที่รูปแบบ มาดูเดินน้ำยากันเลย เห็นไหมครับ เจ้าตัว slope จะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับเพื่อน ผมใช้ใบมีด ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ ที่ผมใช้เดินพระประจำนั่นแหละครับ จะเดินงานเลนเจ้าตัวนี้ให้ดู มันก็ค่อนข้างเดินง่าย เพราะว่าพระค่อนข้าง แบนไม่สูงไม่หนา เห็นไหมฮะ เสียบด้านข้างนะครับ ดูปลายใบมีดนะครับ จะไม่ให้หลุดออกจาก ฐานพระนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ใช้ใบมีด ศูนย์จุดสาม นะครับ <coughs> ใบมีด ศูนย์จุดสาม เขามีข้อดี ข้อดีเยอะอยู่นะครับ คือน้ำยาไม่มีปิ้นหรอกครับ คอยดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเดินให้เพื่อนๆดู ใบมีดบนนี่สำคัญเลยนะครับ งัดไว้เลยนะครับ ผมใช้ตูดคัตเตอร์นะครับ มาเหลาเหลาเหลาเสร็จแล้วก็มา ใช้เป็นใบมีดที่สาม ส่วนใบมีดด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะลองหรือไม่ลองก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ช่องไฟมันต้องมี ถ้าช่องไฟมีพอดีแล้วผมผมไม่ลองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ การ หนีบจากตูดนะครับ ค่อยๆปล่อยน้ำยานะครับ ปล่อยน้ำยาจากด้านล่างก่อนนะครับ วิธีนี้เดินน้ำยาจากล่างก่อนนะครับ เห็นไหมครับเราใช้ตัวหนีบตัวอ่อน ค่อยๆปล่อยมือ ค่อยๆปล่อยมือเห็นไหมครับน้ำยาเขาจะวิ่งดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่มีทะลักหรอกครับ เสร็จแล้วเราก็มาเติมซ้ายเติมขวา เติมซ้ายเต็มเห็นไหมมันเต็มง่ายมากเลยครับเพื่อน เติมขวาเต็ม เห็นไหมครับเต็มซ้ายเต็มขวาแล้ว เสร็จแล้วเรากด กดตรงกลางนิดนึง ดันตัวหนีบเข้านะครับเห็นไหมครับ ดันตัวหนีบเข้ามาข้างในนะครับเพื่อที่จะให้เขาบีบนะครับ บีบอากาศออกนะครับ กดดันตัวหนีบเข้าเห็นไหมครับเพื่อน วิธีนี้นะครับมันจะง่ายตอนจบนะครับง่ายยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ เห็นครับอากาศทีนี้มันมีรูปแบบการ ดันมาหาใบมีดตัวที่สี่คือตัวบนนั่นเองเห็นไหม เพื่อนๆค่อยๆเติมนะครับค่อยๆเติมนะค่อยๆเติม แล้วก็ดึงใบมีดออกเลยนะครับ เห็นไหมครับมันมีช่องค่อยๆเติมบีบบีบกระชับพื้นที่ไว้นะครับใช้หลักการเดียวกันนะครับกับที่เดินก่อนๆเห็นไหมครับมันจะเหลือประมาณ สองถึงสาม มิลนี่แหละครับและอากาศมันไหลออกตลอดเวลานะครับ ประเดี๋ยวเราเติมพึบเดียวมันจะดูดเข้าพอดีเลยครับเพื่อน เนี่ยครับเพราะเราได้เดี๋ยวก็ดูนะครับ ปึ้ง นี่ครับ มันดูดเข้าแล้วนะครับแล้วมันไม่มีการกระอักเลยนะครับเพราะว่าเราได้ ดันตัวหนีบซ้ายขวาเนี่ยเข้ามาข้างหน้าช่วยนั่นเองนะครับเพื่อน นี่ครับเสร็จแล้วเพื่อนก็กด กดไว้แค่นี้นะครับไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็หนีบได้เลยครับ ไว้หนึ่งนาทีแล้วหนีบได้เลยหนีบได้เลยเสร็จแล้วก็ เติมซ้ายเติมขวาก็จบแล้วครับก็รอแต่งเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะแต่งให้เพื่อนๆได้ดู ครับ เอาหนีบไม่ถึง ใช้ตัวหนีบอ่อนๆนะครับหนีบอ่อนๆก่อนเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็จบแล้วครับเพื่อน จบแล้วครับอันนั้นเป็นลายลายรูปภาพนะครับ ไม่ใช่น้ำยาเรานะครับ นี่ครับ ครับ ถอดใบมีดออกเลยนะครับไม่มีปิ้นครับ ถอดใบมีดออกเลย นะครับวิธีการเดินน้ำยามันก็มีหลากหลายนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆฝึกค่อยๆทำเอานะครับ ครับส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแต่งให้ดูนะครับเพื่อนมาดูกัน โอเคครับเจอกัน อี พี สองนะครับสวัสดีครับ